เรียกได้ว่าเป็นนักร้องคุณแม่สายสตรองนะครับสำหรับใบเตยอาร์สยาม ซึ่งผ่านมรสุมนับไม่ถ้วนนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยทางด้านดีเจแมนก็เพิ่งออกมาเปิดใจว่าถูกคนในวงการเนี่ยเรียกเงินวิ่งเต้นช่วยคดีคนละเจ็ดล้านบาท ซึ่งวันนี้เนี่ยคนคนนั้นก็ยังลอยนวลล่าสุดนะครับพี่กานต์วิภากรภรรยาของเสกโลโซเนี่ยก็ได้โพสต์รูปคู่นะครับกับใบเตยพร้อมส่งกำลังใจนะครับและข้อความว่ามาส่งกำลังใจให้น้องใบเตยขอโทษนะที่มาช้าเพราะเรื่องดราม่าเรื่องเผือกของตัวพี่เนี่ยพี่ยังไม่ทันเลยเป็นห่วงเสมอนะรักตลอดไปวันนี้ขอมาให้กำลังใจใบเตยทั้งครอบครัวเลยค่ะวันไหนว่างมาเที่ยวบ้านนะพาลูกและสามีมาด้วยมาหาอะไรกินกันฝากสื่อมวลชนและประชาชนทุกคนลดดราม่ากันหน่อยนะคะเพื่อสภาพจิตใจของคนที่เป็นข่าวมันทรมานมากค่ะขอบคุณที่เข้าใจในขณะที่ใบเตยนะครับก็เข้ามาคอมเมนต์ตอบว่าขอบคุณค่ะพี่กานต์ดูแลตัวเองมากนะโอ้โหแอดว่าพี่การพี่การก็ต้องเข้าใจนะครับว่าอะไรที่มันเกิดประเด็นมันเกิดเป็นข่าวอย่างเงี้ยนักข่าวเขาก็ต้องไปตีแผ่พอตีแผ่เสร็จปุ๊บสายเผือกทั้งทั่วไทยเนี่ยเขาก็อยากรู้เขาก็มาคอมเมนต์เพราะฉะนั้นเนี่ยจะให้เขาลดหรือหยุดเนี่ยมันเป็นเรื่องยากครับพี่การมาต่อกันที่หนึ่งข่าวนะครับวาเลนไทน์ที่ผ่านมาหลายคนก็อวดผู้นะครับอวดของแบรนด์เนมกันล่าสุดนะครับ เจ เค ก็ได้ออกมาแฉว่ากลุ่มพวกนี้มีพิรุธล่าสุดมีการแฉว่าหนุ่มๆสาวๆในวงการบันเทิงเนี่ยบางคนก็ไม่มีงานทำนะแต่ทำไมดูรวยกินหรูไฮโซเที่ยวต่างประเทศฉ่ำอวดของขวัญที่แม้คนให้เนี่ยเปิดหน้าไม่ได้หรือเปิดไม่ได้เพราะไม่ใช่ผัวไม่ใช่เมียกันจริงเกิดมายาวขนาดนี้ เจ เค เนี่ยเขาก็มีเรื่องเล่าต่อว่าเรื่องจริงที่ยังไม่ถูกตีแผ่สัญญาแฟนหนึ่งปีหรือสัญญาเมียเช่าที่เหล่านักธุรกิจเนี่ยหรือคนร่ำรวยคนแก่ชอบเปย์ชอบเอฟหนุ่มๆสาวๆรุ่นลูกข้อตกลงคือคบหากันเป็นแฟนหนึ่งปีทำได้ทุกอย่างเหมือนแฟนมีคนบันเทิงเนี่ยลงนามสัญญาเป็นแฟนเช่าเนี่ยเยอะมากโอ้ยเสียดายหน้าตาจริง เจ เค เนี่ยเขาจะยกตัวอย่างให้ฟังว่าสัญญาแฟนหนึ่งปีเช่นในหนึ่งปีเนี่ยฉันจะให้เธอหนึ่งล้านบาทไม่รวมเงินเดือนทุกเดือนนะแล้วไม่รวมค่าของขวัญต่างๆเธอต้องกินนอนกับฉันเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยอาทิตย์ละหนึ่งครั้งฉันจะจกเธอไปงานสังคมเมื่อไหร่ก็ได้เธอต้องว่างหากไม่ว่างเนี่ยจะมีการปรับแต่ถ้าทำตัวดีๆเนี่ยแล้วเขาติดใจเนี่ยอาจจะต่อสัญญาอีกหนึ่งปี เจ เค ยังทิ้งท้ายว่าไม่ระบุถึงใครหรือไม่เจาะจงถึงใครทั้งนั้นแค่พูดลอยๆแค่บอกเป็นตัวอย่างใครอ่านแล้วรับงานอยู่อย่าสะดุ้งนะจ๊ะเพราะเจเขากล่าวถึงโดยรวมนะแค่มาเล่าให้ฟังจบงานนี้นะครับหลังจากใครที่ได้ฟังแล้วเนี่ยแล้วหน้าใครลอยมาอันนี้ก็เก็บไว้ในใจนะครับอย่าเอามาคอมเมนต์เล่นๆกันนะ